ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับก็คือมีข่าวสุดพิเศษนะครับเนาะและหลายคนเรียกร้องขอมานะครับเนาะว่าเล่นกิจกรรมตัวใหม่ไม่เป็นนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวใหม่นะครับเป็นกิจกรรม re-rank และผมเล่นไม่เป็นไม่เข้าใจนะครับเนาะและก็ไม่รู้นะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับพี่ช่วยสอนหน่อยได้ไหมนะครับเพราะว่าส่วนมากพี่จะรีวิวแต่เซิร์ฟที่แบบว่ากิจกรรมที่กำลังจะเข้าไทยนะครับวันนี้ขอรีวิวกิจกรรมไทยหน่อยได้ไหมนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับถ้าทุกคนไม่เป็นนะครับเนาะพี่ก็จะสอนให้บอกให้นะครับเนาะเพราะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นกิจกรรมที่อาจจะสับสนนะครับเนาะมันไม่ได้เล่นยากนะครับมันแค่สับสนและทุกคนอาจจะเข้าไม่ถึงก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่รู้แล้วนะครับเนาะว่าพี่จะอธิบายยังไงนะครับให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับเนาะและไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าผมจะได้หรือไม่ได้ของฟรีหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับของฟรีใน rank นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีแน่นอนนะครับเนาะและสามารถรับได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทุกคนก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะทุกคนอาจจะไม่รู้ก็มีบางคนอาจจะไม่รู้เลยก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมือใหม่อาจจะไม่รู้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้ว่ามีรับด้วยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคน กิจกรรมก็ให้เราจิ้มเข้ามาตรง rank ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะอยู่ซ้ายล่างนะครับทุกคนก็จิ้มเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อจิ้มเข้ามานะครับเนาะมันก็จะเจอนะครับกับหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามันก็จะเจอกับหน้าตาประมาณนี้นะครับเนาะสิ่งแรกที่ทุกคนไม่เข้าใจนะครับเนาะว่าไอ้ปีกสีแดงๆตัวนี้นะครับมันมาจากไหนนะครับเนาะที่เป็นปีกอยู่ตรงนี้นะครับเนาะมีสีทองกับสีแดงตรงนี้นะครับมันมายังไงมันมาจากไหนนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าปีกตัวนี้นะครับเนาะเป็นปีกที่โคตรดีเลยนะครับและมีแบบว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามาให้เราเล่นกันนะครับเนาะถามว่ามันมีข้อดีไงเอาสั้นๆเลยแล้วกันนะครับเนาะเมื่อทุกคนนะครับเล่นจบนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโหมด สี่ สี่ หรือว่าโหมด rank นะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะมันจะเพิ่มช่วยนะครับเนาะก็คือแบบว่าช่วยในการเพิ่มแต้มนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสมมุติว่าเราได้นะครับเนาะสี่สิบ แต้มเกมนั้นเราก็จะได้ประมาณห้าสิบ แต้มอะไรประมาณนี้นะครับเนาะมันจะเพิ่มแต้มให้เราขึ้น rank ได้เร็วขึ้นนะครับเฉพาะช่วงนี้ช่วงต้นซีซั่นนะครับทุกคนเออถ้าคนไหนนะครับที่กำลังดันในตอนนี้นะครับเนาะก็รีบหน่อยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าหมดซีซั่นนะครับเนาะหรือว่าขึ้นอีโลหิตไปนะครับเราจะหมดนะครับในการใช้สิทธิ์ตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ง่ายๆเลยนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับแล้วก็คือปีกตัวนี้นะครับเนาะจะมีในโหมด สี่ สี่ และโหมด rank เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและต่อมาเป็นจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับที่หลายคนไม่เข้าใจนะครับเนาะว่า ถ้าผมอยากได้ของรางวัลแบบนี้นะครับเนาะสี่ชิ้นนี้นะครับเนาะผมต้องทำยังไงบ้างนะครับเนาะง่ายๆเลยนะครับก็คืออย่างที่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะมีเลขสองเลขสี่เลขหกเลขสิบสองนะครับเนาะหมายความว่ายังไงนะครับเนาะถึงจะได้นะครับก็คือถ้าทุกคนนะครับเนาะขึ้นแรงอีโลหิตได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะได้ไปนะครับเนาะแต่เดี๋ยวพี่จะอธิบายลงลึกกว่านี้นะครับเนาะพี่ขอรีวิวก่อนแล้วกันนะครับก็คือเราจะได้ในส่วนของท่าทางนะครับชุดบาสตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเท่นะครับเนาะสำหรับสายที่แบบว่าเล่นบาสเกสบอลนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าทุกคนจะได้ฟรีๆแน่นอนนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนยังไม่รู้นะครับเนาะว่าเล่นยังไงแบบไหนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ก็เห็นของรางวัลแล้วอยากได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็แน่นอนทุกครับทุกคนจะได้แน่นอนนะครับเนาะเรียกได้ว่าทุกคนได้กันหมดทุกคนแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะต่อมาก็เป็นสกินล่มตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับสำหรับสกินล่มนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเท่จะจัดกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของสกินปืนนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นสกินปืนโคตรหล่อโคตรเท่นะครับเนาะยิ่งกว่าสกินปืนอัพเลเวลด้วยซ้ำนะครับแถมได้ถาวรด้วยนะครับเนาะและจะไม่มีขายด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คืออันแบบว่าทุกคนจะได้ไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญนะครับทุกคนก็ต้องเล่นให้ได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีตายืนยันตรงนี้ด้วยนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่จะอธิบายแล้วกันนะครับเนาะว่ารับยังไงนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้มันจะมีสองฝั่งนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามันจะมีสิบสองเม็ดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหนึ่งเม็ดนะครับเท่ากับหนึ่งอีโลหิตนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือเมื่อเราขึ้นอีโลหิตได้หนึ่งซีซั่นนะครับเนาะเราก็จะได้หนึ่งเม็ดนะครับเนาะหรือว่าอันแบบว่าที่เราจะได้ลูกแก้วนะครับเนาะหนึ่งลูกแก้วแล้วกันเรียกเป็นลูกแก้วแล้วกันนะครับเนาะเราจะได้หนึ่งลูกแก้วนะครับเนาะและถ้าเราขึ้น สี่ สี่ ได้อีกหนึ่งซีซั่นนะครับเนาะพูดง่ายๆนะครับก็คือซีซั่นหนึ่งเราจะได้สองอันนะครับเนาะสำหรับซีซั่นหนึ่งต่อสามเดือนนะครับเนาะสามเดือนเราจะได้สองอันนะครับเนาะเพราะว่าสามเดือนจะ re-rank ทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราขึ้นได้นะครับเนาะเราก็จะได้สองลูกแก้วต่อสามเดือนนะครับเนาะหรือว่าหนึ่งซีซั่นนั่นเองครับเนาะและสองซีซั่นนะครับเนาะเราก็จะได้สี่ สามซีซั่นเราก็จะได้หกนะครับเนาะแล้วก็สี่ซีซั่นเราก็จะได้แปดนะครับเนาะและหกซีซั่นเราก็จะได้สิบสองนะครับเนาะรวมเป็นว่าหกซีซั่นนะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆภายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเนาะถ้าทุกคนขึ้น rank โหมด สี่ วี สี่ ได้นะครับเนาะหรือว่าโหมด rank นะครับเนาะก็ขึ้นได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าขึ้นได้ทั้งสอง rank เลยนะครับต่อละซีซั่นที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ทุกๆการ re-rank นั่นแหละนะครับเนาะก็คือทุกคนจะได้หนึ่งลูกแก้วนะครับเนาะเพื่อให้มันเต็มจุดนี้นะครับเนาะแต่ระหว่างที่เราแบบว่าสะสมลูกแก้วอยู่เราก็ได้นะครับเนาะถ้าเราได้สองลูกแก้วนะครับเนาะได้คนละฝั่งฝั่งละเม็ดนะครับเนาะก็รับไปเลยท่าทางนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เท่ากับว่าเราได้แล้วนะครับเนาะแต่ถ้าเราได้สี่เราก็รับไปเลยล่มนะครับเนาะเราได้หกเราก็รับไปเลยนะครับเนาะสกินปืนถาวรนะครับเนาะแต่ถ้าเราได้สิบสองเราได้ตาตรงนี้นะครับเนาะแบบถาวรไปเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจบซีซั่นพอดีนะครับเนาะพอดีแบบว่า ถึง สองพันยี่สิบหก เลยนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือจะอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเนาะจะครบทั้งหมดเลยนะครับเนาะจะทั้งสองฝั่งเลยนะครับเนาะ บี อาร์ นะครับเนาะก็เท่ากับว่าเป็นแรงธรรมดานะครับทุกคน หรือว่าโหมดจันดำนะครับเนาะ ซี เอส นะครับเนาะก็เท่ากับว่าโหมด ซี ซี นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่เข้าใจนะครับและลืมบอกไปเลยนะครับเนาะอีกเจ็ดวันนะครับนับถอยหลังหน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมนารูโตะนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่ได้ดูพี่นะครับเนาะรีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมนารูโตะนะครับสามารถกลับไปดูได้นะครับเนาะเพราะว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็ไม่ควรพลาดละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะชอบคลิปนี้หรือเปล่านะครับที่พี่แนะนำนะครับเนาะไม่รู้นะครับว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นของฟรีในไทยทุกคนอาจจะรู้กันทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่า คลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย